สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมารีวิวสินค้า OTOP ค่ะ วันนี้จะมี 2 ตัวนะคะ ตัวแรกค่ะจะเป็นผลไม้อบแห้งค่ะ ส่วนตัวที่ 2 นะคะจะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบกรอบค่ะ งั้นเรามาชิมรสชาติของผลไม้อบแห้งกันดีกว่าค่ะ ว่าผลไม้อบแห้งมันจะมีรสชาติเป็นยังไง กลิ่นนะคะมันก็จะเป็นกลิ่นของบ๊วยอบแห้งเลยค่ะ รสชาตินะคะ แล้วมันก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆกลมกล่อมค่ะตัวนี้ ข้างในมันจะมีเม็ดด้วยนะคะ เวลากินต้องระวังค่ะ ถือว่าอร่อยเลยนะคะตัวนี้ แต่ว่าเวลากินต้องระวังเม็ดด้วยนะคะ เพราะว่าข้างในมันมีเม็ดค่ะ เมื่อกี้นะคะเราก็ได้ชิมรสชาติของผลไม้อบแห้งไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราก็มาชิมรสชาติของเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบกรอบกันดีกว่าค่ะ ข้างในนะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ รสชาติถือว่าหอมนะคะตัวนี้ อันนี้มันก็มันๆนัวๆนะคะ เวลาดูหนังหรือดูซีรีส์ตัวนี้กินเพลินเลยค่ะ แต่ไม่ค่อยหวานนะคะตัวนี้ แต่มีความมันๆนัวๆของตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์โดยเฉพาะเลยค่ะตัวนี้ อร่อยค่ะตัวนี้ เมื่อกี้นะคะเราก็ได้ชิมรสชาติของตัวผลไม้อบแห้งก็คือบ๊วยอบแห้งนะคะ กับตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์ไปแล้วนะคะ ซึ่ง2ตัวนี้นะคะหนูไปซื้อมาจาก Market Village หัวหินค่ะ ชั้นศูนย์อาหารชั้นล่างสุดเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสินค้า OTOP บางส่วนนะคะ จากร้านที่หนูไปซื้อมาค่ะ